สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด พคพฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ อยู่กับผมนาราชาฟาร์มนครพนม วันนี้เรามาส่งเป็ดสาวกันที่พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยว ผมเห็นอีกคอกหนึ่งที่อยากให้ เพื่อนๆเกษตรกร เอาไว้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องก่อน นี่นะครับ ก็มีทางเข้าปิดมีประตูปิดเปิดล้อมรั้วกันศัตรูมันนะครับ กันหมากันแมว กันนกกันกา อันนี้คอกไข่ เนี่ยฮะ มีประตูเปิดเข้า มีทางเข้า แล้วมีคอกไข่ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ใช้ไม้แผ่นใช้แผ่นไม้กั้น แล้วก็มีฟางปู ด้านนอก รอบๆนอกฮะ อันนี้ก็มีพื้นที่อยู่ประมาณสัก สี่เมตรแปดเมตรนะครับแปดคูณแปดเมตร จุได้ห้าร้อยตัวนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุเก่ากระเบื้องหลังคากระเบื้องเก่านะครับ มาวางปูแนวตั้ง แล้วก็ใช้ลวดมัดติดกับ ข้าวเหล็ก แปรแปรเหล็กนะครับ นี่ฮะ เนี่ยใช้ลวดผูก แปรเหล็ก อันนี้เอาไว้เป็นตัวอย่างให้ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่อยากเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะเห็นคลิปนี้ นะฮะอันนี้ก็ข้อตรงตรงพื้นที่ทำให้ไข่ก็ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ จากผนังออกมาฟุตหนึ่ง หนึ่งฟุตสามสิบเซน ทำรอบด้านเลยนะครับ แล้วก็พื้น ก็ไม่ได้ปูอะไร อันนี้คือสำหรับเกษตรกรที่แบบมือฉมังแล้วที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแล้วนะครับเขาก็จะทำยังไงก็ได้ อันนี้เขามีสองข้อกันครับ อันนี้เขามีสองเล้านะ ลงเป็ดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ อ่าอธิบาย แต่ว่าอันนี้คือเราไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เนื่องจากว่าเกษตรกรเป็น อ่ามีประสบการณ์ในการเลี้ยงแล้วนะครับ ส่วน อ่าถาดอาหารที่เป็นถ้าไม่อยากซื้อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี แบบนี้มาผ่ามันราคาสูงก็ใช้กระมังร้านยี่สิบบาทอย่างนี้นะครับ ได้นะ อันนี้คือกระมังร้านยี่สิบบาท กระมังแบบเป็นสี่เหลี่ยมมันจะไม่คว่ำนะครับ มันจะดีกว่ากระมังที่เป็นกลมๆ มันจะสูงประมาณ สิบห้าเซน
ห้าร้อยพี่ใช้กะละมัง
ฟุตหนึ่ง แล้วก็ประมาณครึ่งฟุต ก็เทอาหารตรงนี้ ถ้าเป็นกระมังกลมมันจะคว่ำนะครับ เป็ดมันเหยียบมันจะคว่ำแต่อย่างนี้มันจะไม่คว่ำ
ถ้าเราเติมมัน
อันนี้มีข้อดีของมัน
แล้วมันก็พอเราเข้าเทปุ๊บมันก็จะจะไปใช่ป่ะแล้วพอเสร็จแล้วพี่เทใหม่ไอ้ตัวที่กินแล้วมันก็กลับ
แล้วก็จะมีแหล่งเล่นน้ำ แหล่งที่เล่นน้ำ แต่อันนี้ของพี่เขาจะเป็น โซลาร์เซลล์สูบน้ำ
ที่จะกินมันก็จะกินอย่างนั้น
แต่พอดีว่าวันนี้เขาทำนานะครับ ก็เลยไม่ ก็เลยไม่ได้เติมน้ำเข้าไป น้ำมันก็เลยจะออกดำๆนิดนึงนะฮะ อย่างนี้ก็อันตรายสำหรับเป็ดอยู่เหมือนกันนะ ก็คือน้ำมันสกปรกแล้วมันกินเข้าไป แล้วเป็ดเราเคลื่อนย้ายมาใหม่นะครับ
แล้วก็ ล้าง
มันเหนื่อย มันอาจจะทำให้มันติดเชื้อได้นะครับ
หรือว่าใส่
ดูฮะ แต่ถ้าเป็นเป็ดเก่าที่อยู่ในนี้อยู่แล้วมันไม่เป็นไรนะครับ มันทนโรคได้ ก็คือเหมือนว่ามันปรับสภาพได้นะฮะ
อ่า ตัว
แต่สำหรับเป็ดที่มาใหม่เนี่ยอันตรายนี้ผมก็จะเดี๋ยวผมจะไล่ต้อนขึ้นนะครับ
มันจะช่วยทำให้เป็ดมันยืน เวลามันยืนเรียงกินมันจะ
ก็จะมีถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นนะครับ ถ้าเป็น คนที่เลี้ยงที่เขาเลี้ยง เขารู้หลักการแล้วนะครับ เขาก็จะจัดการได้ง่ายนะครับ สบาย แต่สำหรับมือใหม่ก็จะรู้สึกว่ามันยุ่งยากนะครับ ในการเลี้ยงเป็ดไข่ คอก คอกเป็ดไข่เนี่ยเนี่ย ปลูกต้นไม้ไว้ ที่ให้มันเป็นร่มเงา ให้เป็ดมันไปอาศัยได้นะครับ แต่ว่านี่คือต้นมันยังเล็กอยู่ก็เลยต้อง เหมือนล้อมไว้ไม่ให้มันเข้าไป เดี๋ยวมันเข้าไปมันจะไปจิกราก ต้นไม้เสียหายนะครับ
ให้มัน
เนี่ยพอให้มันต้นโตอย่างนี้แล้วมันเป็นร่มเงาอย่างนี้แล้วก็คือเราปล่อยให้มันอยู่ในนี้ได้นะครับ
ไม่มีอะไรมารบกวนมันอ่ะ อากาศสบายมีต้นไม้เนี่ยแหละ เพราะมันเริ่มไข่แล้ว เพียงแต่มันไข่ไม่เต็มฝูง
ไล่ขึ้นนะครับ ต้องไล่ขึ้น
ถ้าพี่เท
ก็ ฝากเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมนาราชาฟาร์มนครพนม เราจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าสั่งซื้อห้าร้อยจังหวัดขอนแก่น ก็จะอยู่ประมาณอ่าเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นบาทนะครับห้าร้อยตัวเราแถมให้ห้าตัวนะครับ อยากได้เป็ดไข่นะครับ สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ สาวแท้ทุกตัวนะครับ จะเห็นว่าถ้าติดตามผมใน Facebook เป็ดไข่ไก่ซิ่งนะครับ จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ผมเช็คอินอยู่ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็ดฝูงนี้มาจากสุพรรณบุรีนะครับอำเภอบางปามา ก็คือเราจะจับเป็ดสาวขึ้นจากฝูง คัดออกมาจากฝูงใหญ่ปัดตัดออกมาจากฝูงใหญ่แล้วขึ้นรถแล้ววิ่งส่งลูกค้าเลยนะครับ มั่นใจในคุณภาพได้นะครับ เป็ดเป็ดเป็นฝูงเดียวกันอายุเดียวกัน เวลาไข่มันก็จะไข่ดกนะครับ ไข่เยอะ ก็ไข่ดกไข่เยอะนี่ก็ขึ้นอยู่กับอาหารด้วยนะครับ แต่อันนี้ของคุณพี่เขาเนี่ยของลูกค้าเนี่ยเขามีประสบการณ์ในการเลี้ยงแล้วก็เราไม่ห่วง เนี่ยเติมน้ำ ฝากไว้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าสามารถนำไปประยุกต์ทำเป็นเล้าเลี้ยงของพัก เล้าเลี้ยงของตัวเองได้นะครับ <coughs> ขึ้นอยู่กับจำนวน อันนี้เลี้ยงได้ประมาณห้าร้อยตัว แปดคูณแปดเมตรนะครับ ถาดอาหารหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ที่จริงใส่สักสิบ สิบห้าก็ได้นะครับ เพิ่ม ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ กดเซฟไว้ดูก็ได้นะครับ ผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นาราชาฟาร์ม เป็ดสาวส่งทั่วไทยครับ